สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวสวนกล้วยพาม่วนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพา ผู้ชมทุกท่านนะครับมา เล่นอีเวนต์นะครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับกับบอทนะครับเราจะใช้ บอทนะครับในเลเวลสุดท้ายเลยเป็นเลเวล Legend นะครับ คือระดับตำนานเลยนะครับวันนี้ก็เป็นทีมของผม นะครับ MSN เพิ่งเปิดได้นะครับแต่เนี่ยมาคือเอาไว้สำรองนะครับมาดูกันครับว่า แมตช์นี้เป็นยังไงครับเจอกับฟูลแลม นะครับ นี่เป็นลีกอีเวนต์นะครับไอ ลีกอังกฤษนะครับเพื่อเก็บคะแนนเพื่อ รับไอตัว สุ่ม skill นะครับของซัวเรสผมก็ไปใส่ skill double touch มาแล้วนะครับเพิ่งเปิดได้เมื่อวันก่อนนี้นะครับ มาดูบรรยากาศภายในเกม นะครับ ของผมก็ ใส่โมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในชุดสีแดงก็ฟูลแลมมาในชุดสี ฟ้านะครับ ผมเป็นคนเกียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ บอลมาที่เอโต้ โดนแย่งได้ อันนี้ก็ เล่นบอท Legend ครับยังไม่กล้าลง rank นะฮะ เล่นยังไม่เก่งนะครับ อันนี้ครับวิลล่าจ่ายพลาดครับมาที่ดูราม ดูรามจ่ายไปติดผู้เล่นของฟูลแลม ฟูลแลมมาที่กลับซ้าย เปิดมา ลาอูคิมิเนส เปิดไปนะครับ คอสตาคูต้าว่าไง ติดสไมเคิลครับสไมเคิลเซฟได้ ออกบอลมาที่เนสตา ไม่ใช่เนตตานะครับเป็นเนตตานะครับ มาที่กุลิต กุลิตที่ เอโตเอโตมาที่โซเรสโซเรสโดนแย่งครับ ผมเล่นแบบ ไม่ใช้ปุ่มนะฮะเล่นแบบ advance นะครับ คือ ถนัดมาตั้งแต่ภาค 2017 แล้วนะครับไม่ได้ใช้ปุ่มเลยนะครับ ก็จะเล่น ถามว่ามันเล่นคล่องไหมก็เล่นคล่องครับแต่ว่ามันก็อาจจะ เสียเปรียบนะครับผู้เล่นที่เขาใช้ปุ่มเพราะว่ายิง stunning ยากนะครับ เมสซี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับปั่นโค้งๆครับ1-0ครับจากลิโอเนลเมสซี่ตัวนี้ก็มี skill นะครับ มิสเคอร์เลอร์ นะครับติด skill ครับลูกนี้ยิงไปแล้วครับ 1-0 ที่แมนยูขึ้นนำ นี่ครับวนวนวนครับหลบเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไป เรียบร้อย นะครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะในมุมฝั่งของผู้รักษาประตูครับดูครับปั่นลูกนี้ ด้วย เมสซี่นะครับยิงแรงด้วยนะครับ Kicking Power 90 บวกนะครับ 1-0 แล้วครับที่แมนยูขึ้นนำ นี่ก็เล่นเก็บอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอีเวนต์นะครับมันจะมา วันจันทร์นะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับ2วันนะครับก็เป็นอีเวนท์ที่เจอกับ AI ด้วยนะครับเล่น เก็บคะแนน นะครับเล่นเก็บคะแนน 3,000 คะแนนหรือเปล่าก็จะไม่ผิด นะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีเวนท์ที่ เล่นกับคนนะครับที่ชิงทอง50ทอง นะครับก็จะมีพวกสุ่ม skill นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว คลิปหน้านะครับก็ จะอัดไอคลิปนะครับการที่เจอกับคนมาให้ชมแล้วกันนะครับเล่นชิงทอง50ทองนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของ ลีกอังกฤษนะครับ มาชมเกมกันต่อ มันมาที่ผู้เล่นของฟูแล่มนะครับทางกลับซ้าย ดูสับหลอกครับดู AI สับหลอกครับ AI ฉลาดนะครับเดี๋ยวนี้ เล่นค่อนข้างเก่งขึ้นมาเยอะนะครับดักบอล หลบบอล นะครับ เล่นดีครับ AI เล่นดีระดับตำนานนะ ยากสุดนะครับ บอลมาที่กุลิต โต้ว่าไง double touch ยิงเรียบร้อย นี่ครับ โต้ก็เป็นนักเตะที่ มีความเร็วนะครับมีความคล่องตัวสูง อีกอย่างก็มี skill ยิงคม ครับ เรา double touch เข้าไปแล้วก็ยิงนะครับ การที่จะ ใช้ double touch ยิงแบบไม่มีปุ่มก็อาจจะทำยากหน่อยนะเดี๋ยวยังไง
After 44 minutes number 23.
ผมมีเวลาว่างนะ ผมจะมาทำ
There will be 1 minute added time.
คลิป สอนแล้วกันนะครับ ใน การยิงแบบ double touch แล้วก็ยิงเลยแบบไม่มีปุ่มแล้วกันนะเพราะส่วนมาก ท่านสตรีมเมอร์หลายๆท่านเขาใช้แบบมีปุ่มกันหมดเนาะนะครับมีผมที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ แย่งได้ครับที่เจอราร์ด เปิดโอ้โหไม่ผ่านกองหลังครับ อ้าวแย่งได้เหมือนกันครับเอโต้ว่าไงเปิดให้โซเลส จะ double touch ดับไม่ติดครับ บอลขึ้นทางกลับซ้ายครับทางฟูแลม ดูครับดูโหดู skill การหลอกครับแต่เราแย่งไม่ได้ครับกุลิต นี่ฮะคุมบอลอยู่ที่แดนกลางก่อนที่เจอราร์ดจ่ายมาให้วีล่า กุลิต โซเลส double touch แล้วยิงเรียบร้อย3-0ครับ นี่ฮะ โซเลสต้องใส่ double touch ครับถ้า ไม่ใส่ double touch มันยิงยากนะครับด้วยความว่าผมคือติดวิธีการคือถ้าส่งให้กองหน้าแล้วต้อง double touch ยิงก่อนนะเพราะว่าโอกาส ที่ยิงตรงกรอบและมีประตูมันสูงนะครับในกรณีที่เรา double touch แล้วยิงนะฮะ
After 55 minutes
3-0แล้วนะครับ มาชมกันต่อ
Number 25,
ฟูแลมนะครับได้เคลียร์บอลเปิดมาทางกับหัว คอตากุต้าว่าไง
Luis Suarez.
ไม่ได้ครับมาดินี่ นี่ผม ใช้เป็น CB นะฮะ กองหลังนะครับจาก LB นะครับปรับเป็น CB เนาะนะครับโดยวิธีการอัพเป็นกองหลังนะ
The attendance for this match was 71,898.
เพราะว่า บาดินี่ก็มีความเร็วนะครับแล้วก็จ่ายบอลดีนะครับ เอามาเหมือนคล้ายๆเหมือนตัว Build Up ครับแต่ว่ามาเล่นกองหลังก็คือเป็น Off Style ไป นะครับ ฟูลแลมแย่งได้ครับเปิดมาที่ คอตากุต้าเจอราร์ด ไปที่วีล่า เอามีช่องครับเปิดให้กับโซเลสครับหลุดมาแล้วโซเลสว่าไงโซเลสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ4-0นะครับ โซเลสก็มีความเร็วนะครับความเร็วต้นจัดนะครับแต่ว่าอาจจะ ผ่อนปลายๆหน่อยนะครับเพราะว่า speed ต้นที่ผม
After 68 minutes,
อัพไว้นี่ก็อยู่ที่ประมาณ
number 25,
97นะครับ เนาะ
Luis Suarez.
เปลี่ยนกองหลังครับเป็นโรมาริโอและไมเคิลโอเว่นนะครับโรมาริโอนี่ผมก็ ใส่ skill super sub ให้เขานะครับ ก็เป็นกองหลังที่แรกเป็นตัวหลักของผมนะครับแต่ว่าโซเรสมาผมก็เลยถอดมาริโอไว้เป็นตัวสำรองนะครับไว้คู่กับโอเว่นนะครับแล้วก็ มีเคเลียนเอ็มบัปเป้นะครับที่ใส่ skill super sub ไว้ให้นะครับ ก็เปลี่ยนกลางรุกด้วยนะครับเปลี่ยน เนื้อมาครับลงมาเล่นนะครับแล้วก็ อองตวนคริสมันนะครับ บอลอยู่ที่ ฟูลแลมนะครับเป็นทางฟูลแลมนะครับที่ ได้เปิดเกมรุกเข้ามาครับจ่ายมาลูกนี้ครับเปิดมามองลูกนี้ชนคานครับ เวล่าต้องเคลียร์ออกมา บอลด้วยนี่ครับบอล กุลิต มาที่เจอราร์ด บอลอยู่ที่โซเรสครับมองให้เจอราร์ด เปิดบอลให้โซเรสเมสซี่ว่าไง double touch อีกไหมเมสซี่ เลี้ยงบอลครับหาที่ว่างส่งให้โซเรสโซเรสจ่ายให้เมสซี่ double touch ไม่ดับครับ เลี้ยงด้วยซ้ายแล้วปั่นเข้าไปเลยครับติด skill บิด curler ครับปั่นลูกนี้ชนเสาเข้าไป ตรงนี้นะครับ5-0แล้วใช่ไหมฮะ5-0แล้วเนาะ นะครับ ก็ ผมก็ มาพากทีหลังครับพากใส่เสียงทีหลังครับ5-0แล้วนะครับโดยลูกที่5ก็เมสซี่ครับบิด curler เข้าไป นะครับพยายามฝึกนะครับกับ AI นะครับกับบอทเรื่อยๆนะครับลง rank ก็ มันก็ถามว่ามันมีผล มันก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเพราะคนกับ
Substitution on the field.
AI เล่นมันก็คนละอย่างกัน
Number 23,
ส่วนคนเราก็
number 25,
ต้องใช้วิธีการจับทางหรือเดาทาง
Suarez. Number 10,
ส่วน AI คือ
Messi.
อย่างน้อยๆนะครับ
Number 18,
เราก็รู้ pattern ของเขานะครับว่า
Gullit. Number 11,
เขาต้องไปแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเล่นกับผู้เล่นด้วยกันนี่คือ
Gerrard. Coming on the field, number 26,
เดาทางยากครับบางทีอาจจะใช้
Romario. Number 17,
การเปิดโหม่งเข้าไปหรือว่าอาจจะใช้การเจาะนะครับ
Number 21, Griezmann.
one two เข้าไปอย่างเงี้ยครับ
Number 20,
ก็ต่างกันนะครับ
Neymar. Number 15, Deco.
บอลมาที่ฟูแลมนะฮะ จ่ายมาที่กับซ้ายนะครับ บอลหลุดออกไปนะครับเป็นทางผมที่ได้บอล
There will be 5 minutes added time.
โดนเสียบครับลูกนี้ พี่โล้นให้ใบเหลืองนะฮะ ไปเสียบโอเว่นนะครับ ได้ฟรีคิกที่กลางสนามโดยเดโก้ นะฮะ เปิดมาที่เนต้า เล่นชิงกับวีล่าจ่ายมาให้เดโก้ครับหลุดมาแล้วครับ โรมาริโอ double touch แล้วยิง เห็นไหมฮะเวลาผมจ่ายให้หน้าผมถ้าว่างจริงๆนะครับผมก็ใช้วิธีการ double touch นะครับ เพื่อว่าเปิดโอกาสในการยิงนะฮะมันจะมีช่องยิงอยู่ นะครับก็แล้วแต่ว่าความคมของ AI ด้วยนะครับว่าจะคมไหมมาดูเตะมุมครับ ด้วยอังตวนคริสมัน เข้ากลางมานี่ครับ เป็น มาดินี่ฮะ โหม่งเข้าไปนะครับ6-0เรียบร้อยเปาโลมาเรนี่ครับประตูที่6ครับขึ้นมาโหม่ง ทดเวลานะครับทดเวลาที่สุดท้ายแล้วนะครับคงจะจบ ที่สกอร์นี้เรียบร้อยนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ6-0นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนหลักที่ผมใช้นะครับ 4-2-2-2 นะครับก็หัดเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ขึ้นD1ทุกซีซั่นอยู่นะครับแต่
Would the owner of a
ถามว่าเล่นไปเรื่อยมันก็เจอคนแต่คนเก่งๆนะครับก็เราต้องใช้วิธีการฝึกฝนและก็ความใจเย็นในการเล่น นะครับอันนี้ก็เป็น ไฮไลท์ของ messi นะครับปั่นนะฮะ messi ตัวนี้โอ้โหถ้าใครยังไม่เปิดก็ต้องรีบไปเปิดแนะนำให้ไปเปิดเลยนะครับเพราะว่าคุ้มค่า นะครับคุ้มค่าต่อการ ต่อทองเราเนาะ นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับ messi ตัวนี้นะครับเป็นตัวโกงเลยแหละแล้วก็โซเลสนะครับก็เป็นตัวจบสกอร์ที่คม นะครับเราก็ไปหาเปิด เพิ่ม skill double touch เข้าไป นะครับเพื่อความ ในการยิงง่ายด้วยนะครับของกองหน้าของเรา นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมนะครับคอยกดไลค์คอยกดแชร์คอยกดติดตามให้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ